ฟ้าพารวยกับพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดปู่หนองหลักเนาะค่ะ มาเอาแนวทางสูตรหวยคำนวณกับปู่หนองหลัก เพราะว่างวดที่แล้วเลขปู่กับเข้าเด้อค่ะ 09 แต่ว่าปู่ก็ได้ตัดออก แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ถือว่าเข้าคือเก่า แต่เฮาก็สิบ่พลาดมาติดตามในงวดนี้นำกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาพ่อ งวดว่าหั้นได้หลายปานใดคะพ่อ
ฮะ
พอดีมาพบมาพ้อพ่อออกเพิ่นอยู่วัดปู่เด้อค่ะ
เป็นหยัง
ได้หลายปานใดงวดว่าหั้น
บ่ถืก
<laughs> เอา เมื่อกี้เห็นจับอันหยัง เพิ่นเอิ้นหยังนี่ เขาเอิ้นหยัง
ยิงค่ะ
มาเบิ่งเลขบ่ ได้บ่หาว่าหั่น
บ่
<laughs> บ่เห็นซ้ำติพ่อ
บ่เห็นซ้ำ
ค่ะ เอา มื้อนี้มาหยังพ่ออยู่วัดปู่
อยู่นี่ตลอดล่ะ
อ๋อ มาอยู่นี่ตลอด
อยู่นี่ตลอดล่ะ
มาอยู่นำ
ใกล้ก็เล่น
อ๋อ มาเล่นนำปู่ มาอยู่นำปู่คู่มื้อล่ะเนาะค่ะ
อยู่คู่มื้อ ครับ
แต่เสียดายเนาะค่ะ เลขปู่ว่าหั่นเพิ่นก็ให้อยู่ 0990 แต่ว่าเพิ่นก็ตัดออก
เพิ่นตัดออก
ค่ะ อีหล่านี่ก็อยู่หลานบ่พ่อ
หลาน
ค่ะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
ใช่อะไร
ส่วนมากมันอยู่ใกล้บ่ได้
<laughs> อยู่ไกลบ่ได้
มันอยู่ไกลบ่ได้
ส่วนมากได้แต่ผู้อยู่ไกล
ได้แต่ผู้อยู่ไกล
ค่ะพ่อ อันนี้เฮ็ดอีหยังคะพ่อนี่
เพิ่นเอามาหมักไว้ใส่ดอกไม้
อ๋อ ปู่เพิ่นปลูกต้นไม้ เพิ่นมักต้นไม้เนาะค่ะ พี่น้องเฮา อันนี้คือหน้ากุฏิเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นมักปลูกต้นไม้ มีหลายสายพันธุ์อยู่เนาะค่ะ ต้นไม้ของปู่
ใส่ต้นไม้ต้นไหลครับ
พ่อก็เลยมาซอยเพิ่นหมักอันใบไม้เนาะค่ะ เฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะ เขาเอิ้นเนาะ ค่ะ
ปุ๋ยหมักไว้
ค่ะพ่อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาเอาแนวทางกับปู่นั่นแหละค่ะ ไปฝากไปต้อนอัน FC แฟนช่อง
คือชอบว่า
กะถืกงวด ถืกงวดบ่ถืกล่ะค่ะพ่อ ตามเนาะ ตามภาษาล่ะ
<laughs>
ถ้าถืกคู่งวดแล้วเขาว่าสิเป็นปอบ <laughs> เพราะว่าเลขอันของปู่ก็เป็นเลขหวยสูตรคำนวณเนาะค่ะ ค่ะ เอาไปหาปู่กันเด้อค่ะพ่อ ค่ะ
โอเค
ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วของปู่เด้อค่ะ มันก็มีเด้อค่ะ 0990 ปู่ตัดออกเด้อค่ะ
อันนี้ชุดแรก
สามารถไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ค่ะ เลขปู่หนองหลัก มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่งค่ะ บ่ได้หลอกลวงเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือเรื่องจริงค่ะ ปู่ตัดออกค่ะ 0990 ตอนที่ปู่สรุปปู่ก็บ่ได้เน้นให้ซื่อๆ แต่ชุดเต็มของปู่กะ ชุดเต็มปู่ที่จริงก็บ่หลายคู่เด้อค่ะ แต่ปู่ก็ตัดออกมา มันบ่แม่นโตสรุปของปู่เนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเลขชุดเต็มของปู่เข้าคือเก่า แต่ว่าเฮาก็สิเอาชุดเต็มไปฝากไปต้อนกับให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ เอา คลิปนี้มาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอา เอ้า มัน โอ้ย ลมพัด
งงคือกันแล้ววะ
อันพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นชุดสรุปของปู่เด้อค่ะ ที่ปู่สรุปให้ ก็ยังมี 90 คือเก่าค่ะ ปู่ก็ได้ตัดออกคือเก่า เอ้า พี่น้องก็เลยสิพามาตามของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ไปฝากพี่น้อง ไปเสี่ยงโชคนำกันในงวดนี้
เจริญพรจ้ะ
นมัสการค่ะปู่
แฟนฟ้าแฟนคลับทางช่องมาตามนะคะเนาะปู่
ปู่
เสียดายคักปู่ โค้งสุดท้ายเนี่ย
เนาะ
เบิ่งโค้งสุดท้ายพี่น้อง
มี 09
ปู่ให้วิ่ง 9 แต่ว่าปู่ไปตัด 90 ปู่ว่าบ่มัก <laughs> พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เสียดายคักนะคะเนาะ 90 ปู่ตัดออก วิ่ง 9 เห็นบ่พี่น้อง ปู่ให้วิ่ง 9 แต่ว่าปู่ตัด 90 ก็เลยงงอยู่พี่น้อง ปู่คือตัด 90 วิ่ง 9
ว่าตามสูตรดับ
โอ้
โค้งสุดท้ายก็ยังให้ 90 อยู่ แต่ว่าก็ตัดออก
แต่ว่าปู่ก็ว่าใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะคะเนาะ อันนี้คือความที่ปู่บ่มักซื่อๆนะคะ ที่
นี่กองสลากบ่
กองสลากเขาบ่ดับนำเฮา
วันนี้
เก่งคักกับบ่ปู่
คงจะสรุปเลยล่ะ
สรุป
สิสรุปเลยบ่ปู่
คือสิมาสรุปเร็วแต่ละ เอาไปนอนเสี่ยงฝันมึงอีกเนี่ย
ว่าสรุปแล้วมันเอาสูตรที่มา
โอ้ สรุปเลยมาปู่ เอาสรุปก็สรุปตัวปู่
คิดคักเลยมันบ่ปู่
16 คค คิดว่า คิดว่า
คิดว่าติปู่
เออ <laughs> คิดว่าทรงสรุปได้ ถ้าว่าตามเก่า ว่าตามเก่าบน ถ้ามาตามเก่า
ถ้ามาตามเก่า ตามเก่า
ของเก่า หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ นี่เลขบน
เลขบนติปู่
แต่ตัวนี้ยังบ่หลุดเด้อ แต่ตัวประกบอาจจะตัวนั้นจะบ่แน่ เพราะ
อ๋อ ยังบ่หลุดเลยบ่ปู่
ถ้าเป็นทรงนี้มาได้ทั้งล่างทั้งบน
โอ้ งวดนี้คือจังมั่นใจกว่างวดที่ผ่านมาเนาะปู่
มาทั้งล่างทั้งบน ได้
คือตรงกันนะปู่ 2 3 2 กับ 3 ตรงกันทั้งบนทั้งล่าง เลขติด
เลขติดงวดนี้มาแปลก
แปลกอีกแล้วบ่ปู่
ๆ มาคืองวดก่อนนั่นแหละ งวดก่อนมาแปลกๆ
เลขติดแปลกๆอีกแล้ว
ถ้าติดแปลกๆนี่งวดนั้นเขาโลดปู่ จักเป็นจังใดเลข
มันลดชอบไปล่างทีล่ะ
โอ้ ติดแปลกๆ มันมักไปล่าง
มัน
บนมันมักสลับไปล่าง
สูตรบนไปล่าง
ก็บ่เป็นหยังก็ซื้อบนซื้อล่างไว้นะ อันนี้ปู่ให้เขียนชุดเต็มให้ก่อนว่าค่ะเนี่ย
อ๋อ ชุดเต็ม
อ๋อค่ะ
ชุดเต็ม นี่บน
ชุดเต็มก็อย่าประมาทเด้อพี่น้อง เลขภูเขาเด้อค่ะ ชุดเต็ม
บนมันก็ยังชนอยู่ มันชน 2 กับ 3
2 กับ 3
ก็เนี่ย
3 กับ 3 2 กับ 3 โอ้ ชนกันอยู่เนาะ
มันชน มันก็มีหลัก 3 ก็มีบ่กี่ตัว หลัก 3 มันหลักตัวเก่า ถ้าหลัก 3 หลักตัวนี้ก็ตัดออก 2 4
มันออกแล้วเนาะ
33 ออกอยู่บ่ 33 เบิ้ล
มันเป็นไปได้เด้ เลขเป็นไปได้หมด อย่าว่า แต่ว่าอย่างเฮาว่าเลขดับ กองฉลากเขาบ่มีนำ
ว่าหาตัด 09 มันยังออกเนาะ
เดี๋ยวจะเฮ็ดเลขดับอีก แต่ว่าตัดตัวนี้ออกก่อน
ค่ะ
เพราะมันเน้น มันก็เน้นหลัก 3 กับหลัก 2 มันชนกันอยู่สองตัว มันชน 3 กับ 2
เสียดายเลขปู่เขา
ปู่มีหลัก มีหน่วย มี 10 คือเขาบ่คะ หลักหน่วยหลักสิบ
ตัวนี้เลยเป็นหลักหน่วย นี่ตัวเทิง นี่เป็นหลักหน่วย
เขียนนั่นไหมคะ ปู่หลักหน่วย
หน่วย
ค่ะ
10
ค่ะ ประหยัดงบลงไปอีกหั้นนะค่ะ เวลาเฮาสิไป
คือถ้ามันบ่ ในนี้บ่มีก็หา ลองผู้ใดมีก็หาจับใส่เบิ่ง
อ๋อ คือว่ามีเลขเด่นมาจับใส่ของปู่ได้
ว่าตัวมันมีอยู่ที่นี่ 2 3 4
2 3 4 ที่ปู่
เดี๋ยวค่อยตัดเลขดับ
ค่ะ
วันนี้ติดล่าง
ค่ะ
ล่าง 7 กับ 8 สูตรเก่ง
สูตรเก่งเลยว่ะปู่นี่
ยังบ่หลุดเด้ เพราะว่างวดก่อนมัน งวดก่อน 0 กับ 1
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ปู่ มันยังมาศูนย์เนาะปู่
งวดนี้มันชน งวดนี้เลขล่างคงสรุปได้ คงจะสรุปได้เลขล่าง
สรุปเลยเลยบ่ปู่
สรุปว่าเลขล่างมันมีแค่นี้
เป็นทั้งโค้งแรกและโค้งสุดท้าย อยู่นำกันโลดเนาะติ
เลขล่างมีแค่นี้ เลขล่าง
ว่าหลายคู่ตัวนี้ปู่เลขล่าง เอาบาดที่นี่ คือ 81 คือเก่าละปู่น่ะ
ไม่ เขียนผิด มันจะบ่ออก 81 เท่าวะ 82 เลขล่างมีแค่นี้
โอ้
แต่ว่าเน้นตัวชน เลขล่างนี่วิ่ง 8 เลขบนนี่วิ่ง 2 กับ 3
ค่ะ
บนวิ่ง 2 กับ 3
เลขล่างมีหลักหน่วยคือบนบ่ปู่
บนนี่วิ่ง 2 กับ 3 เพราะมันชน 2 3
อ๋อ
มันก็ยัง 2 มันยังมาชนล่างอยู่ได้เนี่ย
เออ 2 มาแฮงอยู่ตัวสนิ
2 มันยังชนล่างอยู่ได้ วันนี้เฮามาหาตัดเลขดับเล่น
ตัดเลขดับเล่น
มาดู
กองสลากไม่มีเลขดับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอาปู่สิให้เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งอยู่บ่คะนี่
งวดก่อนมันบ่เข้า บ่เข้า
บ่
บ่ได้คิดเลย
เอ้า
มาตัดเลขดับ คอยดูมันจะดับเจ้ามือ ดับเจ้าสูตร
ส่วนมาก
โอ้ย ปู่ก็ได้
ส่วนมากมันมักสิดับเจ้าสูตรเด้ปู่
กองสลากก็บ่ดับนำเนาะ
เออ คอยดูมัน เขาจะดับเจ้าของ จะดับเจ้ามือ ดับเจ้าสูตร
ส่วนมากก็สิดับเจ้าสูตรนี่ล่ะปู่
เลขดับ เฮ็ดเลขดับมาตัดเลขชุดเต็มนี่บ่ปู่ เอาพี่น้อง ปู่กำลังคำนวณเลขดับอยู่ค่ะ
ตัวตัดเด้ แต่ของอื่นน่ะ แต่ว่ากองสลากเขาบ่มีเลขดับ เฮ็ดตามสูตร เฮ็ดตามสูตร มันก็ธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวให้ปู่คำนวณเลขดับก่อน เฮาจั่งสิมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอา ปู่สิตัดดับแล้วบัดนี้พี่น้องเฮา
12 นี่นะ นี่ 28 คือจะมักตัวนี้คือจะมา ยังบ่ตัด เลขล่างบ่ตัดอะ 28 27 เลขมักคือจะมาดับหมด
เลขมักติปู่ เฮาก็ตัดไปตามสูตรเฮาบ่ปู่
นั่นแหละตัวมันสิออก ตัวมักไปติดดับนั่นแหละมันสิออก
29 32 23
มันคือสิยังแต่เลขเบิ้ลแต่ละปู่
เลขบนยังมักเลขพี่น้องเลยเลขบน
เลขพี่น้องติปู่
เลขบนยังมักตัวนี้
โอ้ย พี่น้อง
เลขล่าง เลขล่างถ้าติด 8 เหลือตัวเดียวเนี่ย
เออ เลขล่างบ่มีหลักหน่วยหลักสิบบ่ปู่ มีบ่
ตัวนี้มัน
เอาค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของปู่หนองหลักเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ปู่ก็แยกบนล่างมาให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ส่วนชุดเต็มบนก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วปู่ให้ชุดเต็มก็ส่ำนี่ล่ะค่ะ แต่ปู่ตัดออกเด้อค่ะ 09 90 แต่ว่างวดนี้ปู่ก็ตัดออกให้บ่กี่คู่เด้อค่ะ ปู่ก็เน้นให้อยู่ 3 4 เด้อค่ะ เลขบน เลขวิ่งปู่ก็มี 2 3 ส่วนเลขที่ว่าปู่ว่ามันมาตลอด มันยังบ่หลุดเลย มี 2 3 4 เฮาไปหาจับคู่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดหาจับคู่ใส่ก็ได้ 2 3 4 เด้อค่ะ เลขล่างปู่ก็ให้เด่นที่ 8 1 เด้อค่ะพี่น้อง 8 1 วิ่ง 8 เอานี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของปู่หนองหลักเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ให้พี่น้องไปเสี่ยงโชคนำกัน หาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 16 พฤษภา 2565 เอาคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ หมานๆ เด้อ ถืกเลขหลายๆ เด้อค่ะ งวดนี้ บ่เจ็บบ่จน ถูกหวยนำกัน ขอบคุณปู่หนองหลักหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางพวกเฮาไปเสี่ยงโชคนำกันในงวดนี้ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าพารวยแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง สูตรหวยคำนวณแม่นๆ อาจารย์ดังๆ ให้กับพี่น้องไปเสี่ยงโชค คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ